ไปแล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มากินข้าวเที่ยง นี่
กินข้าวนำกัน
ได้ย่างหมูเนี่ยย่างใหม่ๆเลยหอนๆเลยนี่ตำถั่ว
อืม
นะแซ่บๆเลย หั่นเลย
เออ
หิวข้าวแล้ว หิวข้าวเที่ยงแล้ว
เป็นตาแซ่บแท้
แซ่บเนาะ
ขอชิมก่อนได้บ่
ได้เลย
ชิมก่อนค่ะหมูย่างหมูย่าง
ยังไง บอกเลย
ตำถั่ว
เอาเรื่องผมชอบ
อุ้ย ข้าวเหนียวร้อน
ในการ
อืม
ข้าวเหนียวกับไม่ไหมหอน
อืม คุณ มันคำหัว
หมู ห่อนๆเด็ดเลย
แซ่บเลย อร่อยจังเลย
ขออนุญาต บาทครับ ทำไง
อันกินข้าวเขียง
อืม
โอ้ย
ดูไส้
หมูไส้ หิวน้ำหอม
เดี๋ยวกิน
เดี๋ยว กินก่อน
บอกเลย
แซ่บปะ
ตำถั่วแบบเด็ด
แซ่บปะ
อร่อยมาก เลย ตำถั่ว
ใส่บักกอก
ใส่บักกอกคือเก่าแหละ
เนื้อกับห่อนๆ เดี๋ยวแคบหมูเข้าไปใส่
อืม
กรอบดีค่ะ
เนื้อแคบ กับตำถั่วนี่คือเข้ากันป่ะ ครับ
รู้จัก
หมูมา
สดใหม่จากเตา จับเลย
อื้อหือ ไปไป อืม มา แกกับบักถั่วนี่มันเข้ากันขนาดนี้
กรอบ
กรอบ
กรอบนะ
ขออนุญาต โอมจังหน่อย อืม วัดอะไร
ปรุงบินตำ
หลังเฮือนคือเก่าล่ะ หุ่มมีหุ่มมี
ห่มบักมี่ ไอ้ห่มบักมี่ อากาศก็ดีอีกแล้ว
เยี่ยม
ลมเย็น เย็นเย็น แซ่บ นั่นแหละนั่นแหละบักกอกเลย
ลูกกอกลูกกอก ลูกกอก
มันออกหวานๆเนาะ สมแซ่บ
อย่างฮ้อนๆแซ่บ
ไม่ จากเตาไหม มันก็ฮ้อน
ลงโต เข้ากัน ซอสดัก คนมักซอส
เอา
อืม อืม มัน
มันว่าหลาย ขนาดร่มๆก็หลายคือเรา
แดดอยู่แต่ว่า ร่มเย็นครับมัน
เย็นสบาย
อืม อืม
ลมเย็น รับลม มันเป็นลมทะเล
ลมอีสาน
เออ สันไต
อืม อืม เอาเลยเขาเที่ยง
เอาเจียงตอนแรง
เที่ยงตอน บ่ายแก่
เพราะว่ากินข้าวเช้า เกือบเที่ยง
ๆมือสองเลยนะพ่อ อืม ตำบักถั่ว ใจสั่น
สุดเอา
อืม อืม แซ่บมาก
อืม อืม
แซ่บมากยัง
อืม
อร่อย ยังอร่อย อืม
อืม
อีกตอน
อืม อืม
อืม
เลอะละบัน อืม
ข้างหัว
ข้างหัว
อืม
กินปลา ผู้ใดเอิ่นเพิ่นบุนี่ นั่งลง แม่กินก่อน ลูกชาย เดี๋ยวค่อยกินแม่เอาให้กินเนาะ แม่กินก่อนนะ เดี๋ยวพวกหนูค่อยกินเด้อ พ่อกับแม่กินก่อน แบบ นั่งลงลูกนั่งลง นั่งลง นั่งลงนั่งลงนั่งลง แม่กินก่อนเนาะ เดี๋ยวพวกเราค่อยกิน ไม่เอาไม่เอาแม่กินก่อนเดี๋ยว ค่อยกิน เดี๋ยวให้รอก่อนรอก่อนนะลูกนะ มันดมไหม เดี๋ยวค่อยกินนะแม่เอาให้ของหลามีอยู่ ของหลามีอยู่แม่เตรียมมาให้แล้ว ไปหาพ่อแล้ว นั่งลงเด้อ นั่งลงนั่งลง นั่งลงนะ เอา
มีคนมาหา
ไปใช่ไหม
มีคนมาหา
มา
เพิ่นเอาอันนั้น ถ้วยมาส่ง
อ๋อบ้านของเผื่อบ่
เพิ่นเอาถ้วยจานมาส่ง มีแต่ฟุตบอล มีไปมีแต่หนึ่งสองสาม ฮะ ว่างบ่บ่หูกัน หลายอยู่กับพ่อได้เรียนอยู่ฟุตบอล
น้อง
มือแรกมือแรกเจอกัน
ต่อ
ต่อ ละนิดนึงว่าหัน
ธุระประปัง
ทะลุทะลุ แอบไว้ก่อน อืม อืม อืมอืมอืม
โอ้ยอย่าหมุนลูกอย่าหมุนนั่งลงลูก นั่งลง
อืม ไปผมไป
พอเพิ่นพูด แบ่ง
คนละตัน พอมีแห้ง อืม อืม
รอกันเด้อลูกเด้อ
อร่อยหมุนเดียว
เริ่มอิ่มแล้วเด้อตั้ง จะหยุดวันใด อิ่มแล้วจะหยุดวันใด บักกอกนี่ตำใส่หยังก็แซ่บ
มาไก่แท้
กินกันได้บัดนั่น
อืม อืม
อยากเจ้า เจ้าบ่ได้
เนาะ ทำไปละ พอกันไหมคลิปหน้า
ฝากกดไลค์กดแชร์เลยนะคะ อยากให้เฮ็ดอีหยังกิน เม่นใต้โพสต์ก็ได้เด้อ
อย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม เบิ่งให้แน่เบิ่งให้แน่
เบิ่งให้แน่ค่ะ
<laughs> บาย มาเติมแต่งก่อน